สวัสดีครับท่านผู้ชมและ FC พี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพนะครับออนไลน์นะครับ จับคู่มาเล่นกับผู้เล่นทางบ้านท่านนี้นะครับผู้ที่มีเรตติ้งครับ 1,245 นะครับ เปิดเป็นม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะครับไก่เก้าฟ้าก็มาด้วยม้าซ้ายนะครับวันนี้มาม้าซ้ายปูสามเบี้ยขึ้นไป ขึ้นขุนแล้วก็ทิ่มริมครับ ทิ่มมาก็ปักใส่โคนไปเลยแลกกันไหมแลกกันไหมไม่แลกนะครับไม่แลกก็เสริมโคนขึ้นไปอีกนะครับ เสริมโคนขึ้นไปจะเอาขุนไปเก็บไว้ด้านปีกขวานะครับปีกขวา ขุนอยู่ตรงกันก็พึ่งใบบุญกันไว้นะครับ ขึ้นขุนไปครับ ม้าซ้ายสไตล์ไก่เก้าฟ้าก็จะไม่ค่อยเหมือนชาวบ้านเท่าไหร่นะครับ ก็โปรดรับชมนะครับด้วยความบันเทิงนะครับทุกท่านนะครับจังหวะนี้โยนเม็ดขึ้นมาจะมาทิ่มใส่ม้าเรานะครับเราก็ปักเบี้ยขึ้นไปแลกเลยนะครับ <coughs> ก็ขุนเราก็อยู่ในที่ปลอดภัยนะครับคู่ต่อสู้ขึ้นโคนมาแล้วนะครับ แล้วก็เสริมโคนขึ้นไปอีกนะครับคู่ต่อสู้จะทิ่มเบี้ยใส่โคนหรือเปล่านะครับ จะทิ่มเบี้ยใส่โคน ทิ่มเบี้ยใส่โคนเนี่ยเอาโคนกินเลยนะครับ เอาโคนที่อยู่หน้าขุนครับกินเข้าไปเลยนะครับ อ้าวปักเม็ดมาอย่างนี้ซะ ก็โยกม้านะครับไปจับเบี้ย ครับโยกไปทางด้านปีกซ้ายนะครับ ในตำแหน่งของม้าปีนกำแพงนะครับ เอาเรือมาผูก ทิ่มใส่โคนไม่ได้นะ ไม่ได้นะครับกินอย่างเดียวนะครับชั่วโมงนี้นะครับ กินตัดเข้าไปนะครับเอาเบี้ยกินขึ้นมา เรากินตัดเบี้ยอีกเบี้ยเขากินขึ้นมา เราก็ชะเง้อหงายแต่ก็เป็นแท่นนะครับ เขาสามารถโยกม้ามายืนแท่นได้ ตำแหน่งนี้ โคนเราในอนาคตโคนตัวกลางก็จะขาดได้เหมือนกันนะครับ ครับกิน เม็ดไปก่อนนะครับ กินเม็ดไปก่อน ก็คงต้องถอยครับบุกต่อไม่ได้ครับโคนขาดนะครับ โคนขาดถอยม้ามาผูกนะครับ ถอยม้ามาผูกครับก็เบี้ยหนึ่งตัวนะครับทางด้านปีกซ้ายนะครับก็ พยายาม คุ้มกันนะครับ จังหวะนี้ เอาเม็ดไล่ม้า เอาเม็ดไล่ม้า ถ้าเราบู๊ขึ้นไปเลยอะ ถ้าเม็ดไล่ม้าไม่ได้เขากินโคนเราครับ เขากินโคนเราแล้วเขาปักเบี้ยใส่โคนใส่ม้าเราก็เดือดร้อนนะว้าวุ่นอีกนะครับ ตำแหน่งนี้ กินครับ <coughs> ไม่ให้เป็น หอกข้างแค่ในอนาคตเขาก็จะไล่ม้าเราแหละนะครับ เอาเม็ดไปไล่ก่อนครับ นะต่างคนต่างไล่กันนะครับ เอาม้ากินโคนเราแล้ว คู่ต่อสู้ก็ไม่ยอมเสียจังหวะในการบุกเลยนะครับก็เอาม้ากินโคนจังหวะนี้คงต้องต่อเรือออกลำหนึ่งนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้กินเรือเราก็ จะกิน หุบเข้ามานะครับแล้วก็ป้องกันนะครับไม่ให้เบี้ยหงายของสีแดงได้กลับมารวมพวกได้นะครับ จังหวะต่อไปเอาไงต่อครับคู่ต่อสู้ หุบเรือมาหนึ่งตา จังหวะนี้เรือเราออกคลองนะครับออกคลองมา ผูกไว้ก่อนครับผูกเม็ดนะครับ จริงๆแล้วตั้งใจจะมากินเบี้ยฟรีนะครับ <laughs> จะกินเบี้ยฟรีนะครับ ผูกเม็ดนะครับผูกเม็ดก่อนคู่ต่อสู้อาจจะไม่รู้นะครับเราผูกเม็ดไว้เฉยๆนะครับ กินมาตำแหน่งนี้เราก็ต้องใช้ม้ากินเราโดนไล่ ใช้เม็ดกิน เม็ดกินเขากินโคนกินดันโคนมากินกินกิน จังหวะนี้ก็กินขึ้นไปครับนะครับ เหมือนเป็นไฟบังคับครับคือถ้าเอามากินแล้วโคนเขาไหลนะครับ ก็จำเป็นต้องใช้เม็ดกินนะครับ เพื่อสกัดตาโคนนะครับ คู่ต่อสู้ก็กินตัดเบี้ยเข้ามาอีกครับก็โคนดันกินขึ้นไปนะครับ เอาเรือมากดม้า เอาเรือมากดม้านี่เรากินเบี้ยก่อนนะหรือว่ากินทีหลัง กินเบี้ยไปเลยครับนะครับ เขาจะได้เอากลับไปไม่ได้นะครับกินไปครับ แลกเรือไปคนละลำทีนี้มาจับเม็ดเราต้องเอาขุนไปผูกแล้วล่ะนะครับ เอาขุนขึ้นไปผูก ขุนมาผูกโคนเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราจะบุกยังไง โยกม้าขึ้นไปนะครับ ทิ้งทางขวาเลยนะครับ คู่ต่อสู้จะเอาเรือไปจับกินเบี้ยหรือเปล่า จับกินเบี้ยจริงๆด้วยนะครับ จับกินเบี้ย ก็คงต้องถอยครับ ถอยโคนมาผูกจับกินม้าอีก จับแล้วจับอีกนะครับ แล้วเราจะเดินอะไรนะครับไก่ก้าฟ้ากำลังคิดอยู่นะครับ คู่ต่อสู้ท่านนี้เดินเรือได้พลิ้วมากนะครับพลิ้วไหวทั้งสายน้ำนะครับ ถ้าเราทิ่มใส่โคน ทิ่มใส่โคนเขาจะฉีกมา ไม่ดีครับนะครับ เอาโคนขึ้นไปใหม่อีกรอบครับ ถ้าเอาเรือมาจับ เอาม้าไปผูกไหมเอาขุนดีกว่า เอาขุนเขาก็มาจับม้าอีก เวลาไก่เก้าฟ้าก็ วิ่งไปเรื่อยๆนะครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับสองจิตสองใจจะเอายังไงดีเอาขุนแล้วกันครับ ครับเขาคงมาจับม้าเหมือนเดิมครับนะครับ อ้าวไม่จับครับ ไม่จับก็เป็นโอกาสนะครับ ให้เราได้ขยับขยายนะครับเอาไงดีตำแหน่งนี้ เอาม้ามานะครับ มาป้องกันก่อนดีกว่าไก่เก้าฟ้ารู้สึกว่า เรือเขาก่อกวนมากครับ ตำแหน่งนี้ อ้าวถ้าเราเอาม้าปิดเม็ดเราขาดอีก เอาขุนแล้วกันครับเอาขุนแล้วกัน เรือจะตายหรือเปล่าครับเรือสีแดงเนี่ยคู่ต่อสู้เนี่ย ไปแล้วครับไปแล้วก็ถอยโคนถอยโคนถอยโคนมาผูกเบี้ย ผูกเบี้ย เราจะเอาอะไรไปกินเรือนะครับเอาเรือลงมาข้างล่างก่อนขุนติดขึ้นไปก็กินไม่ได้นะครับ คู่ต่อสู้ไหลโคนขึ้นมาแล้วนะครับ ตำแหน่งนี้ก็เอาเรือผูกไว้นะครับ คู่ต่อสู้พยายามจะไหลโคนขึ้นมาครับแล้วก็มีเม็ด สกัดอยู่นะครับ ตำแหน่งนี้ เม็ดทิ่มไล่โคนนะครับโคนเขาไหลมาอีกตัวแน่นอนนะครับ ไหลมาอีกตัวกินเลยไหมนะครับ ม้ายืนดีจริงๆครับม้าสีแดงนะครับยืน ป้องกันเรือเราถ้าเรือเราจะไปลุกเขาได้เนี่ยก็ต้องเสียตาเดินนะครับจังหวะนี้โยกม้าครับ โยกม้าไปต่อม้าเพราะว่าม้ามีปัญหาครับม้าเขายืนตาดีมากนะครับ ตัวไหนที่เขาเก่งนะครับเขาเก่งเขาป้องกันได้เราก็ ละลายออกไปนะครับจังหวะนี้ก็เบาขึ้นครับเอาเรือกินนะครับ ขยับขุนแล้วนะครับ ขยับขุนแล้ว โยกม้าไปจับกินโคนนะครับ เอาขุนขึ้นมา เอาม้าไปผูกเม็ดนะครับ เราจะเอาเรือไปลุก แนวได้โอกาสลุกนะครับ ลุก จะไปหลังบ้านได้หรือเปล่านะครับ คู่ต่อสู้ต่อโคนเลยครับต่อโคนเราก็ไม่สนนะครับเราลุกไปก่อนครับ นะครับ ลุกไปแล้วก็กินเบี้ยฟรีโอ้โหคู่ต่อสู้ เปิดโคนมาต่อตำแหน่งนี้ได้จังหวะเบี้ยฟรีนะครับ โดนกินครับกินมากินกลับไม่โกงนะครับลุกเราก็กลับไปติดเรือ กลับไปติดเรือนะครับ ถ้าเขาย่อมากินเบี้ยแล้วก็เอาขุนไปติด มาจับม้าเรานะครับเราก็เอาเบี้ยลุกไปหนึ่งทีนะครับ ม้าหนีไปไหนไม่ได้ครับเอาม้าไปลุกอีกนะครับ ต้องตกตานะครับตกตา8ครับอ้าวติดตำแหน่งจนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามนะครับรับชม ทางด้านทาง YouTube นะครับหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้านะครับ ช่องหมากรุกนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับกราบขอบพระคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ